ขึ้นเครื่องมาจากใต้แล้วเขาก็แวะมาทำสุดสวยอยากหายไหม
มาเช้า ยากมาก เป็นมาประมาณปี
พี่เอื้อมเอาเล็บหนูออก ได้แค่นั้นแต่ถ้าเกิดติ่งของหนูไม่ยุบหนูก็ต้องเหมือนต้องไปศัลยกรรมอ่ะ
ครับ แต่ข้างนี้มันยุบอ่ะ
ฮะ
ข้าง
ข้างนั้นเมื่อก่อนก็เป็นแบบข้างนี้เหรอคะ
ใช่ครับเป็นขึ้นมาแล้วก็ยุบแต่ข้างนี้เป็นแล้วไม่ยุบ
ปอยทักให้หมดเลยนะลูกใกล้บ่าย 2แล้ว เจ็บข้างไหนมากจ๊ะ
เออ ไม่รู้บอกไม่ถูก ตรงข้าง
นี้
ข้างนอกอะครับ
เหมือนหนูล่องรอยตัดมาแล้วนี่ลูก
ใช่ผมตัดเอง
ข้างนี้น่าจะเจ็บกว่า
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
นิดนึงนะคะ นิดนึงนะลูกเก่งมาก1 ถึง 3ออกเลยนะ เดี๋ยวนะ นิดนึง เดี๋ยวนะคะ อึ๊บ1 2 3ลูกเก่งมาก แม่เจ้าช่วยกล้วย ใหญ่เหลือเกิน
โอ้
โอ้ย
ตะคริวที่ท้อง
ตะคริวกินท้อง
ไม่เป็น <laughs> นึกว่าจะเป็น
ออกมาซะดีๆ โหลูก จ๋า ดุ้นหนึ่ง โล่งไหมคะ
โอ้
เอาไปเลย หนึ่งชิ้น
ของขวัญ
ของขวัญจากสวรรค์
โห
หนูโล่งไหม
ก็รู้สึกดีขึ้นนิดนึง
แค่รู้สึกดีเหรอ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวพี่เอื้อมแตะดูก่อน โล่งไหม
ครับ
เจ็บไหม
ตรงนั้นเสียวๆนิดนึง
เสียวไม่เป็นไรมันออกแล้ว เสียวดีกว่าเจ็บ ทีนี้อันนี้นะ
สั่นแทน
สั่นเลยใช่ไหม
นะคะ
นิดนึงลูก ยัง เอาให้โซฟาพี่ขาดเป็นเสียงๆเลย เต็มที่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ยัง เก่งมากเลย พี่ว่าของเราออกง่ายนะ
มันมีออกยากกว่านี้เลยครับ
มี ถ้าถามพี่เอื้อมหนังอะงัดยากกว่า
จริงเหรอครับ
จริง เดี๋ยวนะคะลูก
ครับ
อย่าเพิ่งหนี 1 2 หายใจลึกๆ อึ๊บ พี่เอื้อมสงสารจังเลย หรืออาจจะบอกว่าทนไม่ไหวแล้ว ออกแล้วลูกใหญ่มาก เดี๋ยวก่อน ลูกค้าหัวร้อนนี่คือเจ็บนะคะ แม่เจ้าเอ้ยยังกับปะการัง ลูกค้าหัวเราะเพราะลูกค้าเจ็บนะคะ เอ้า คู่โลก ตั้งชื่อคลิปว่าอะไรดีเนี่ย ฮะดู
ไม่รู้เลย
ไม่หายรอบนี้ก็นะ
ไม่หายครั้งนี้ก็ไปถอดซะนะคะลูก
ตัดทิ้ง
หืม แล้วแต่หนูเลย หนูจะถอดหรือหนูจะไปตัดนิ้ว พี่อนุญาต
น่าจะต้องไปถอดถ้าไม่หาย
แต่หนูก็ลองดูก่อนเนาะ หายากินใส่ยาให้เนื้อมันยุบแผลมันยุบ
ครับ
เพราะข้างนั้นหนูเคยอักเสบหนูยังหายเลย อ่ะเดี๋ยวพี่ล้างแผล